สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ตบหน้าบีพุทธิพงษ์ฉาดใหญ่ วิญญัติซัด อย่าสนองอารมณ์จนข้ามขั้นตอน ปมขู่ไลฟ์สด เสี่ยงผิดพรกฉุกเฉิน และพรบคอมพิวเตอร์ วิญญัติโต้พุทธิพงษ์ขู่ไลฟ์สด เสี่ยงผิดพรกฉุกเฉิน พรบคอมพิวเตอร์ ชี้ ตอกย้ำใช้อำนาจตามอำเภอใจ นายวิญญัติ ชาติมนตรี ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน และเลขาธิการ สมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อสิทธิและเสรีภาพ หรือสกสส.เปิดเผยว่า ตามที่มีการเสนอข่าว นายพุทธิพงษ์ ปุณณกันต์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ DES ออกมาระบุว่าข้อกำหนดตามความในมาตรา 9 ประกอบมาตรา 11 แห่งพรก.การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 ข้อ 2 ระบุว่าห้ามเสนอข่าว จำหน่าย หรือทำให้แพร่หลาย ซึ่งหนังสือ สิ่งพิมพ์ หรือสื่ออื่นใด รวมตลอดทั้งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ อยากให้ผู้บริการอินเทอร์เน็ตทุกราย ติดตามการไลฟ์สดด้วย ซึ่งกระทรวงและรัฐบาลได้ติดตามและเก็บข้อมูลไว้แล้ว ตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2563 บางกลุ่มอาจมองว่าไม่มีปัญหา ก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ แต่หากพบว่าการไลฟ์สดนั้นมีการกระทำความผิดตามพรบ.คอมพิวเตอร์ และพรก.ฉุกเฉิน ซึ่งรัฐบาลจะดำเนินการตามกฎหมายทันที จะเห็นว่าตามพรก.ฉุกเฉินที่นายกรัฐมนตรีประกาศเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมานั้น อยากตั้งข้อสังเกตว่าไม่น่าจะเข้าหลักเกณฑ์ในการประกาศใช้ เนื่องจากการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงได้นั้น จะต้องเป็นเรื่องสถานการณ์ที่มีการก่อการร้าย การใช้กำลังประทุษร้ายต่อชีวิต ร่างกายหรือทรัพย์สิน หรือมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำที่มีความรุนแรงต่อความมั่นคงของรัฐ ความปลอดภัยในชีวิต หรือทรัพย์สินของรัฐ หรือของบุคคล และมีความจำเป็นที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหา ยุติได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที แต่เท่าที่ดูจากการชุมนุมเมื่อคืนนี้ เห็นว่าไม่ได้มีลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้น แกนนำการชุมนุมประกาศยุติ แต่ก็ใช้กำลังสลายการชุมนุม เหมือนอยากให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตาย การประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนี้ มีนัยยะอะไรในทางมิชอบหรือไม่ จะต้องมีการตรวจสอบโดยอำนาจศาลต่อไป นายวิญญัติกล่าวต่อว่าส่วนที่รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลได้ออกมาพูดในทำนองว่าการไลฟ์สดเป็นความผิดกฎหมายนั้นความเห็นเช่นนี้อาจทำให้สังคมเข้าใจผิดหรือสร้างความสับสนในการบังคับใช้กฎหมายเสมือนเป็นการริดรอนสิทธิตามรัฐธรรมนูญอย่างรุนแรงที่ผ่านมาประเทศชาติมีปัญหาก็ล้วนแต่เกิดจากการลุแก่อำนาจของรัฐจึงอยากทำความเข้าใจว่ารัฐต้องยึดและปฏิบัติตามประกาศกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเรื่องขั้นตอนการแจ้งเตือนการระงับการทำให้แพร่หลายของข้อมูลคอมพิวเตอร์และการนำข้อมูลคอมพิวเตอร์ออกจากระบบคอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2560 ด้วย ออกเองก็ใช้ให้ถูกและมีสติหากจะอ้างว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 14 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 3 ก็ยังมีขั้นตอนการแจ้งเตือนตามประกาศดังกล่าวต้องให้เวลาในการระงับการเผยแพร่ข้อมูลโดยเร็วที่จะดำเนินการภายใน 24 ชั่วโมงนับแต่วันที่ได้รับร้องเรียนดังนั้นจะอ้างว่าการไลฟ์สดไปเรื่อยๆเป็นเรื่องผิดกฎหมายยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงการใช้อำนาจตามอำเภอใจเกินสมควรแก่เหตุหรือเกินกว่ากรณีจำเป็นผู้ไลฟ์สดจะสามารถรู้ล่วงหน้าได้หรือไม่ว่าใครจะพูดอะไรเมื่อฝ่ายรัฐก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ว่าใครจะทำผิดกฎหมายในปัจจุบันเวลานั้นก็ย่อมจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพอันเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญและสิทธิมนุษยชนความเห็นทำนองนี้ของรัฐมนตรีจึงเป็นอันตรายต่อประชาชน ผมอยากย้ำว่าเมื่อมีกฎหมายมีประกาศก็ทำตามนั้นอย่าสนองอารมณ์จนข้ามขั้นตอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ